ภารกิจของผมในวันนี้คือจะต้องไปตะลุยฐานทัพที่เล็กที่สุดในเกม Minecraft เพราะในวันนี้ผมและไมเนอร์คุงได้ย่อขนาดตัวเองให้เล็กกว่ามด และจะต้องไปตะลุยฐานทัพทั้งหมดให้ได้ ถ้าใครคิดว่าผมและไมเนอร์คุงสามารถผ่านด่านทั้งหมดนี้ไปได้ให้กดเลขหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ตอนนี้เลย และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์และเราไปดูคลิป กัน
That I miss you, you stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh.
เอาล่ะพี่เดียวเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเนี่ยได้ส่งแบบเนี้ยมาท้าผมกับพี่เว้ยน้องเขาบอกว่าเนี่ยแบบนี้เป็น map ที่เล็กที่สุดในโลกแล้วก็เราเนี่ยจะไม่มีวันสามารถผ่านได้เลยถ้าหากเราผ่านได้เนี่ยน้องเขาจะให้เงินเราหนึ่งพันบาทเลยเว้ย
หนึ่งพันบาทเหรอ
ใช่เลยพี่หนึ่งพันบาทเลย
โอ้โอ้มาเลยน้องพี่พร้อมแล้ว
เออ มาเลยมาผมอยากได้แล้วหนึ่งพันบาทเนี่ย
เอาดิ
แหมจะจะไปซื้อได้ของได้หลายอย่างเลยนะพี่หนึ่งพันบาทเนี่ย
เออ มันจะยากแค่ไหนกันเชียวทำไมเราจะผ่านไม่ได้
ใช่ แมปแรกอะไรเนี่ยมันผมจะผ่านยังไงวะ
มันก็เป็นบ้านปกติเลยไม่ใช่เหรอ
เออเป็นบ้านปกติเนี่ยหรือว่ามีอะไรใต้เตียงหรือเปล่าไหนลองดูซิพี่ใต้เตียงอ่ะ
ใต้เตียงพี่ไม่เห็นอะไรนะ
ก็ใต้เตียงก็ไม่มีอะไรนี่
ใช่
หรือว่าประตูหรือเปล่าอาจจะหรือว่าทอชอาจจะสสลับได้เหมือนสวิตช์
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
<laughs> ผมว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่โอ้หรือว่าใต้เก้าอี้หรือเปล่าพวกเก้าอี้เก้าองเก้าอี้หรือว่าหลังคา
ก็ไม่มีอะไร
เฮ้ยพี่เดว
อะไร
พี่เดวผมผมสามารถทะลุได้เฮ้ยหน้ามันมีปุ่มด้วย
โอ้ย ด้านบนมีปุ่มแล้วแล้ว
ไหนพี่เดวกดดิกดกดกดปุ่ม
พี่กดไม่ได้ กดไงอะ
กดไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
พี่รู้แล้ว
หรือว่า
พี่รู้แล้วพี่จะไปขุดบล็อกนี่
อะไรพี่ ยังไงพี่
โอ๊ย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 
ขุดบล็อกเหรอ
เฮ้ยอย่ามาขุดพี่ดิ
<laughs> นี่อ่ะฮะไงต่อ
นี่ แล้วเราก็ฮึบอ่ะอ้าว
อ้าว
ไหนไหนไหนฮึบเออเออ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> เราขึ้นยังไงอ่ะ
ขุดตรงนี้ได้ไหม
หรือว่าเราต้องเอา แล้วถ้าเราขุดตรงนั้นเลยอ่ะ
นี่ไงเราขุดตรงนี้ไงแล้วเราจะกระโดดขึ้นไปได้ใช่ไหม
ใช่เหรอ
น้องเขาไม่ได้บอกว่าห้ามขุดบล็อกใช่ไหม
เออน้องเขาไม่ได้บอกนี่นี่ไงไม่ได้อยู่ในกติกาด้วยอ่า
นี่ เออเราก็กระโดดตรงนี้แล้วก็กดเลยอ่ะอ่ะ
ผมกระโดดไม่ถึงว่าพี่มาติดอ๋อมาติดไม้ด้านบนเรา
พี่กดพี่กำลังจะกดพี่กำลังจะกดฮึบกดแล้วอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โห
ตัดตัดได้ เฮ้ยไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แป๊บนึงเราแป๊บนึงผมกำลังตามไป
มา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 นี่ไง
เอาล่ะพี่แล้วแบบนี้มันมีอะไรเนี่ยมันเหมือนมันมันเราจะต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
เหมือนเราจะต้องปากลัวโอ้โว้วโว้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หรือว่ามันมันจะถ้าสมมติเรากระโดดไปแล้วมันจะมีไอ้นี้โผล่ออกมาหรือเปล่า
อะไรเนี่ย จริงเหรอโอ้อม
โอ้ยโอ้ยเนี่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 ยโอเคพี่เราต้องรีบกระโดดแล้วเราเราต้องรีบกระโดดเราต้องรีบกระโดดปึ๊บ
แล้ว โอ้
ปึ๊บโอ้ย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 
จะกระโดดยังไงให้ผ่านเนี่ยน้องฮึบฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่รอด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 ว้าวพี่รอดพี่รอดพี่รอด
ปึ๊บปึ๊บโอ้ ย เออพี่ยังรอดพี่ยังรอดเหรอพี่ยังรอดเหรอเราแป๊บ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 โอ้ยโอ้ยผมตกผมตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พี่พี่รออยู่น้องอ่ะอุ้ยพี่พี่ขึ้นมาได้ไงเนี่ยพี่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้ผมไม่ <laughs> ผมไม่ถึงสักทีพี่
พี่ขึ้นมาได้ยังไงมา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 ก้าวมา
<laughs>
น้องขึ้นมาขึ้นมา
กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่กำลังรีบขึ้น
นี่ไงนี่ไงเออกดปุ่ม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 โอเค
ปึ๊บอ่านี่นี่แหละเราผ่านแล้วอ่ากดปุ่ม เฮ้ยพี่เดววันนี้ด่านอะไรวะเนี่ยพี่มันลาวาไม่ได้พี่เราต้องเราต้องไอ้นี่กันหน่อยนะเบียดกันไว้พี่อย่าให้โดนลาวา
เราเราเราเดี๋ยวเราเราต้องอยู่ใกล้ๆกัน เราต้องอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วเราจะผ่านด่านนี้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิลาวาหมดเลยเราจะไปยังไงเนี่ย
เออหรือว่าเราต้องว่ายไปหรือเปล่าพอไหมเดี๋ยวผมจะกระโดดไปแล้วนะ
ไม่แล้วเราจะไปยังไงอ่ะเดี๋ยวเราก็ตายหรอกลาวาทางตั้งไกลอ่ะ
สาม เออเรามีไอ้นี่ไงแอปเปิลทองที่น้องเขาให้มาเดี๋ยวเราพอเวลาใกล้ตายเราค่อยกินมา
เออได้ได้
สาม สองหนึ่งครับอ่ะอ่ะอ้าว
ฮึบ อ้าว อะไรเนี่ย
ผมบล็อกลาวาปลอมพี่น้องเขาหลอกเรา
เอาเราโดนหลอกเหรอ
โอ้เราโดนหลอกแล้วแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย
เขาวงกตหรือเปล่า
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเราลองไปหาทางที่มันถูกต้องดีกว่า
อ่าเขาวงกต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยลงมาช่วยผมด้วยลงมาช่วยผมด้วยเร็วเร็วเร็วช่วยช่วยผมด้วย
โอ้ย อะไรน้อง อะไรอะไร อะไรเนี่ย
ซอมบี้เต็มหมดเลยพี่ซอมบี้เต็มหมดเลย
ซอมบี้เต็มไปหมดเลย น้องโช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 
มาไงเนี่ย จะตายแล้วเหรอพี่
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยอือ
โอ้ยโอ้ยมีซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
อือ อือ อืออือมันมันกำลังจะตายแล้วโชมันกำลังจะตายแล้วโอเคโอเค
อึ๊บ อึ๊บ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหพี่
โอ้ย
ใจหายหมดเลยผมร่วงลงมาเมื่อกี้
อยู่ดีๆโชก็ตกมาอะไรเนี่ย
แล้วเราจะขึ้นยังไง
แล้วเราจะขึ้นยังไงล่ะบันไดมีแค่เนี้ย
มันในมีแค่นี้นั่นดิ
พี่ทุบบล็อกนี้เลยดีกว่า <laughs> ลาวาปลอม
<laughs> อ่าลาวาปลอมโดนหลอกเลย
มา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 
อึ๊บอ่าโอเคแล้วเราต้องหาตรงไหนต่อ
โอเค เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไร
ระวังนะพี่เราอาจจะเอ้ยทำไมมีเสียงไก่แถวนี้พี่ได้ยินเสียงไก่เป็นผมไหม
พี่ไม่ได้ยินเฮ้ยโชว์
อะไรพี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เหรอปุ่มลับทางลับ
เจอปุ่มแล้วไปไปไปกดปุ่มกดปุ่ม
โอเคกดปุ่มเลยกดปุ่มเลย
ฮึบ
พี่เรามาด่านต่อไปแล้วแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย
ทำไมมันเป็นน้ำกับลาวาล่ะน้อง
เขาบอกว่า water boss และ fire boss อันนี้ลาวาปลอมหรือเปล่าไหนพี่เราลงไปเช็ค
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ปลอมไม่ปลอมไม่ปลอมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ปลอมเหรอ ไม่ปลอมไม่ปลอมไม่ปลอมลงมาแล้วแล้วเอาเราเอาเราเอาอะไรก่อนดีอ่ะพี่ระหว่าง
ลงน้ำลงน้ำ โอเค
water boss หรือ fire boss
แล้ว skip boss คืออะไรอ่ะ
ผมว่ามันเป็นกับดักหลอกหรือเปล่าถ้าสมมติเรากด skip boss แล้วเราก็จะตาย
ใช่หรอพี่ไม่เชื่อหรอกไหนดู
อย่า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 ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่น้องเขาหลอกเราแล้ว
น้องเราหลอกเราอีกแล้วเหรอพี่ว่าเราสู้กับบอสน้ำดีกว่านะ
แล้วเราเราไป เออบอสน้ำก่อนไหมมันน่าจะนุ่มนิ่มสุดหรือเปล่า
บอสบอสไฟน่าจะ <laughs> สู้ยากอะเราไปบอสน้ำดีกว่าไป
โอเค เออ
ปึ๊บ
เราว้ามาที่ไหนเลยพี่โอ
โอ้ โอ้
ว้าวโคตรให้ญ่พี่ที่นี่
อลังการมากน้อง
แล้วไหนบอสน้ำเราอ่ะ
นั่นน่ะสิไหนอะพี่อยากสู้แล้วเนี่ย
ไหนล่ะบอสน้ำ
แล้วถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้ล่ะ
เออนั่นดิสิไหนลองขึ้นไปดูสิ
ไหนไหนลองลองลองขึ้นลองขึ้น
เอ๊บก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เอ๊อยู่ไหนกันวะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ไหนบอสพี่ไม่เห็นบอสสักตัวเลยเนี่ย
ไหนล่ะพี่ไหนบอสน้ำอ่ะ
นั่นน่ะสิน้อง
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนเราลองมองไปข้างล่างอยู่ไหนอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงอยู่นู่นไงอยู่นู่นไง
อุ้ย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 โอ้มันมองมันมองเราแล้วมันมองเราแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูมันมองดูมันมองมันมอง
พี่ลองใช้ธนูยิงไปดีกว่าเฮ้ย
อ่า
อ้าวตรงนี้ฟรีคิว
โอ้ยพี่ผมว่ามันไม่รู้ระทึกกับพี่ผมว่าเราลงไปด้านล่างไปสู้กับมันตรงๆเลยดีกว่า
อ่าได้ดิไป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 
มาเลยเจ้าบอสน้ำนี่โอ้โหควายน้ำนี่ไงควายน้ำโอ้ย
คือควายน้ำ มา
ไอ้แม่เลยโอ้ยมันชนมันชนมันชน
มา อุ้ย
มันชนพี่มันชนพี่
ชนอ่ะ
นี่อ่าเอ้า
อุ้ยตายง่ายจังเลยอ่ะ
ตายง่ายจังเลยอ่ะแล้วถ้าเราไปอีกบอสหนึ่งเหรอพี่
บอสลาวาจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้พี่ที่เดียวกันเลยนี่นา
น่าสิแต่ว่าฝั่งนี้มันเป็นบอสไฟนะ
เฮ้ย บอสไฟนี่ไงนี่เธอละ
เฮ้ยน้องโช
เฮ้ยเฮ้ยพี่เดียวอะไรอะพี่
Wither Wither
Wither Wither Wither ลาวาเหรอโอ้ยน่าเกลียดเลย
Wither พี่ยิงพี่ยิง หัวมันโล้นๆอย่างเลยน้อง
เออนี่เราต้องยิงมันจัดการมันจัดการมันโอ้ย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 พี่เฮ้ยแต่ยิงไม่ค่อยเข้านะมันยิงไม่ค่อยเข้านะ
โอ้ยโอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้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  ทำไมมันโหดจังเลยอ่ะ
เอ้ยแต่มันไม่ยอมลงมากับเราอะ
มันมันเต้นให้เราดูด้วยน้องมาหนึ่ง
<laughs>
พี่ไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
แล้วผม
มันตามพี่มันตามพี่มันตามพี่น้องมันตามพี่
ผมยิงไม่โดนเลยพี่ ผมยิงมันไม่โดนผมยิงมันไม่โดน <laughs>
น้องเล็งดีๆเล็งดีๆเดี๋ยวพี่ตายนะ
เอ๊บอ่านี่นี่โดนแล้วไม่นี่
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโหธนูแม่งก็กากเหลือเกิน
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มัน
โอ้ย <laughs> ตายชาติไหนวะพี่
ลงมาสิลงมาสิ
มันไม่ยอมลงมาคุยกับเราอะลงมาเร็วลงมา
มันไม่ลงมาเลยพี่จะหนีมันไม่ได้มันตามพี่เนี่ยเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วเลือดจะถึงครึ่งนึงแล้วหมายถึงพี่เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเค ยิงไปยิงไปยิงไป
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โอ้โอ้มาดิน้องน้องตีดีๆระวังตีโดนพี่
<laughs> นี่นี่โอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเย้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ววู้ตายแล้ว
นี่ไงเย้นี่ไงเราได้ Netherite Star มาด้วย
ยอดมันเอาไปทำอะไรได้เนี่ย Netherite เนี่ย
เออ โยนทิ้งลาวาเลย
<laughs> โอเคพี่ว่าเราพร้อมไปด่านต่อไปแล้วนะ
ไปเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
ไป
เฮ้ยพี่เดวอันนี้ด่านอะไรเนี่ยด่าน
น่าโอ้มีแต่อะไรแปลกๆน้องพี่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
มีแต่หนาม อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยพี่เพน
พี่เพนโอ้ย
โอ้ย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 พี่มัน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 ทิ่ม
มันมันคือหนามเหรอว้าว
แล้วเราจะขึ้นมายังไงอ่ะเนี่ยเหมือนเราจะต้องขึ้นไปตรงนู้นนะพี่
เราต้องกระโดดไปเหรอฮึบ
แล้วเราจะกระโดดยังไง <laughs>
โอ้ยโอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
โอ้ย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 อุ้ยพี่หนัก
โอ้ยระวังน้องระวังน้องอืม
โอ้ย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 
เออ
แล้ว
โอ้ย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 
เฮ้ยพี่เอาตังค์ไว้เนี่ยหนึ่งพันบาทเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋ออ๋อเราต้องกระโดดผ่านพัดลมไปโอเค
อ๋ออ๋อ มันมีพัดลมมันมีพัดลมโอเคอุ้ยด่านนี้ง่ายมากน้อง
เฮ้ยด่านนี้ง่ายอยู่โหด่านที่แล้วยังยากกว่าอีก
เอ้ยง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกอ่ะฮึบ
<laughs>
<laughs> เอ้ย เอ้ย
โอ้แป๊บนึงนะ
พี่ถึงแล้ว
รอผมแป๊บรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึง เฮ้ยพี่เร็ว
เอ้ย ขี้โกง ขี้โกง
<laughs> น้องเขาน้องเขาทำจุด
ไปโดนใหม่เลย
จุดหมอยละเอา
<laughs> ไปโดนใหม่เลย
ไอ้ไงโดนไปแล้ว
เฮ้ย
โอเคไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้ย ไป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 
แล้วที่นี่มันที่ไหนกันวะพี่
ทำไมมันมีแต่กล่องเนี่ย
แล้วมันก็มีประตูเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่าเราต้องเปิดประตูเออเออ
<laughs> อือ
ไม่ได้ ไม่ได้มันเปิดไม่ได้
เราเราคงต้องเปิดกล่องหากุญแจไปเปิดประตูหรือเปล่า
เออเนี่ยกล่องเต็มห้องหมดเลยพี่เอ้ยเจอกุญแจแล้วหนึ่งอันไหนไหนไหนพี่เราลองมาเปิดกันเลยดีกว่า
เฮ้ยไหนไหนไหน พี่เมื่อกี้พี่ก็เจอหนึ่งอัน
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
นี่
โอ้ยพี่หนาวหนาวห้องนี้พี่หนาว
เฮ้ยแล้วห้องนี้ล่ะฮึบ
เอ๊บ
อ้าวว้าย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 
อะไรโอ้ย พี่เดียวพี่เดียวขึ้นไงขึ้น
พี่น้องน้องขึ้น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 โอ้โอ้โอ้ขึ้นยังไงเนี่ยขึ้น
เราตายแน่พี่เราตายแน่
น้องน้องพี่ว่าพี่ตายพี่ว่าพี่ตายโอ้โอ้
โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอยู่ดีๆก็เอาขึ้นมาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไหนมี
โอ้ยโอ้ยผม
มีอันไหนกล่องไหนอีกเนี่ยเฮ้ยเอ้ยกล่องนี้มี
เอ้ยกล่องนี้มีเหรอเอ้ยเราเปิดเปิดห้องนี้ไหมห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไหม
ห้องนี้เหรอปึ๊บ
ปึ๊บ
ห้องดำ
ไหนห้องนี้มีอะไร
ห้องดำนี่คืออะไร
อ๋อห้องดำไม่มีอะไร
อ๋อ มันหลอกเหรอ
โอเคต่อไปห้องนี้ปึ๊บ
โอ้โอ้โว้โว้ยน้องเลือดลดเลือดลด
เฮ้ยเเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษโอ้ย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 
ติดกี่วิเนี่ยโอเคมี
โอ้ยสิบอีกสิบวิอีกสิบวิ
กล่องไหนอีกกล่องไหนอีก
เอ้ยนี่ไงกล่องนี้มีกล่องนี้มีกล่องนี้มี
ไปเปิดไปเปิดเปิดห้องนี้เปิดห้องนี้
ไหนห้องนี้โอ้ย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 พี่แม่ป้าแม่ป้าขอกินอาหารก่อน
<laughs>
นี่นี่ไม่เค้กนี่ไม่เค้ก
เฮ้ยพี่กดย่อกดย่อไม่โดน
เฮ้ยกดกดย่อมันอ๋อใช่แล้ว
เฮ้ยแล้ว
ดอกสุดท้ายล่ะกุญแจดอกสุดท้าย
มันจะมีกุญแจในดอกเอ้ยกุญแจดอกไหนอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เหรอ
กล่องนี้มีไหมไม่มีแฮะ
ไม่มีแล้วนะพี่เออผมรู้แล้วพี่เราทำยังไงดีนี่ไง
อ่ะโอ้ยเฮ้ยแล้วมัน
แล้วเราก็สับคันโยกอันนี้แล้วเราก็โอ้ยนี่ไงเราก็ไปกันเลย
ขี้โกงอีกแล้วโอ้ยโอ้ น้องโชว์ขี้โกงอีกแล้ว
ที่นี่ที่ไหนวะพี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เราเขาให้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วมันที่ไหนกันวะพี่เนี่ยเออ
นั่นน่ะสิที่ไหนเนี่ย
What the fuck ที่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเนาะเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เราต้องสู้กับตัวนี้เหรอ
พี่พี่ยิงก่อนเลยพี่ยิงก่อนเลยอืม
เฮ้ยผมว่ายิงมันไม่มันดีนี่เราต่อยกันแบบนี้เลย
อืม อ๋อน้องก็ตีไปดิเดี๋ยวพี่ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเกิดข้างหลังพี่โอ้ยกี่ตัวเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่ตัวพี่ทั้งหมดเนี่ย
น้องน้องพี่เลือดดำพี่เลือดดำโอ้โอ้ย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 
เลือดดำเออ โอ้ยโอ้ยพี่มาไล่ผมมันไล่ผมเป็นล้านเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเป็นล้านเลย
พี่มันลุมผมมันลุมผม
น้องช่วยพี่ด้วยพี่โดนลุม
ผมก็โดนลุม
ฮึบฮึบโอเคโอเคมันมันกำลังจะตายมันกำลังจะตายโอเคโอเคสวยสวยงามสวยงามมันตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โอเค โอ้โหโอ้เกือบตายโอ้โห
โอ้ย
เลือดผมเหลือครึ่งนึง
ไม่เลือดพี่ยังเหลือเยอะเลยแล้วเราจะไปยังไงอ่ะโอ้ยโห
กินข้าวก่อน โอ้ อุ้ยนั่นไงประตูเปิด
มีด่านใหม่ไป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 
ไหนเหยียบ ไปเลย
ฮึบ
แล้ว
แล้ว
ที่นี่ที่ไหนอีกวะพี่มันมีแต่ด่านอะไรอีกเนี่ยโอ้
นี่ที่ไหนอีกเนี่ย เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเนี่ย
โอ้พี่ก็หนึ่งพันบาทอ่ะกว่าเราจะได้หนึ่งพันบาทมันก็ค่อนข้างที่จะยากหรือเปล่า
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันด่านไหมเนี่ย
ด่านละบาทเลยเหรอแล้วต้องทำอะไรอ่ะบ้านหลังนี้มีอะไรอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรน่ะลงได้ไหมไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วเรา
ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่ากล่องนี้อาจจะเป็นปริศนาหรือเปล่าเราจะต้องแก้ปริศนาจากกล่องนี้
เฮ้ย น้องพี่เจอกล่องนะ
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
น้ำน้ำทำอะไรอ่ะ
น้ำ ไหนไหนไหนมันอ่านว่ามันมันไหนขออ่านชื่อหน่อยพี่ Warp Water หรือว่าเราต้องเอาอันนี้ใส่เข้ามาในนี้
ฮะ เออลอง
ปึ๊บอ่ะฮะแล้วเราก็ต้องกระโดดพร้อมกันพร้อมไหม
พร้อม
สามสองหนึ่งเพิ่มผมลงไม่ได้โอเคพี่เดวลงมาแล้ว
ฮึบ มาพี่ลงแล้วพี่ลงแล้วโอ้โอ้
โอ้โอ้
อะที่ไหนอีกเนี่ย
นี่ไง อ๋อนี่ไงปุ่มด่าน warp ไปด่านต่อไป
วะโอเคไป
ปึ๊บทีนี้ที่ไหนอีกวะพี่แม่งมีแต่ด่านอะไรไม่รู้ทั้งนั้นหมดเลยอ่ะ
<laughs> มีแต่ด่านหน้าตาแปลก
เนี่ยเฮ้ยกล่องหรือว่าเราต้องเอาของในนี้ไป craft หรือเปล่า
ๆใช่หรอ
เนี่ยของมีเพชรมีชั้นสมุดอ่ะเรา craft ชั้นสมุดออกมา
เดี๋ยวนั้นเราต้อง enchant เหรอเนี่ย
ใช่ทำเป็นชาร์จเหรอเออใช่มันเนี่ยมันมีสมุดมีเพชรมี
นั่นน่ะสิ แล้วเราจะไปขุดเพชรกับขุด
obsidian
obsidian ยังไงอ่ะ
เอ๊บนั่นสินะเอ๊บ
โอ๊ย
เอ้ย <laughs> เอ้ยแล้วมันต้องไปตรงไหนอ่ะหรือว่ามันจะมีของลับหรือเปล่าแถวๆนี้เนี่ย
ที่ไม่รู้
นั่นดิพี่เฮ้ยพี่เร็ว
อะไรอะไรโอ้ย
เนี่ย โอ้
มีห้องลับอีกแล้วเหรอ
แล้วเราจะลงยังไง <laughs> เราแย่งกันลงกันทำไมพี่เดว
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยมันมีบล็อกอะไรไม่รู้เนี่ย slip slippery stone เนี่ย
ฮะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้หรือว่าเราต้องเอาไปโยนใส่หน้าประตูเอิ้ม
ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ
นี่ไงมีแล้วแค่นี้นะ
เอาแล้วที่เราขุดมานี่คืออะไร
ไม่เกี่ยวด้วยนะเราไปด่านต่อไปกันเลย
ไปโอ้ my god อะไรอีกเนี่ย
ด่านอะไรอีกวะเนี่ยด่านผึ้งเหรอแล้วด่านนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิโอ้ผึ้งเยอะเลย
หรือว่าเราต้องโหผึ้งผึ้ง
เอ้ย
มีหลายผึ้งเลย
นี่รังผึ้งไหมเนี่ย
เราอยู่ในรังผึ้งเหรอรังผึ้งที่มีรังผึ้งอยู่ด้านในอีกทีนึง
<laughs> พี่ไม่รู้แล้วเรา
หรือว่าเราต้องทำลายนี้หรือเปล่ารังผึ้ง
โอ้แย่ละโชว์เราอยู่ในรังผึ้งเราจะไปทำลายรังผึ้งทำไม
นี่ไงเนี่ยมันเต็มหมดเลยเนี่ย
เราต้องทำลายจริงๆเหรอ
สะพอไหมพี่เดว
พี่พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งเร็วต้องรีบทำลายรีบทำลาย
ไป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 ทำลายหมดเลย
พี่เดวพี่เดว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โดนผึ้งต่อยพี่โดนผึ้งต่อย
เฮ้ยปล่อยนานยัง
ผึ้งต่อย
แล้วผึ้งต่อยจริงเหรอ
เออผึ้งต่อยเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผึ้งต่อยผึ้งต่อยผึ้งต่อย
เฮ้ยเราเรา
โอ้ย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 จะตายจะตาย
เอ้ย รังรังหมดแล้วเนี่ยรังหมดแล้ว
ทำไมนี้หรือเปล่าเนี่ย honeycomb เนี่ยเราต้องทำลายมันด้วยหรือเปล่า
ต้องตีให้หมดเลยเหรอ
โอ้ยผมตายแน่เลยพี่
โอ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเคโอเค
หรือตรงไหนอีกหรือเปล่าหรือตรงไหนอีกหรือเปล่า
หมดแล้ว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 หรือเปล่าห
หรือหมดแล้วหมดแล้ว
มดแล้ว
เอ้ยนี่ไงประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปไปไปเลยรีบรีบไปด่านต่อไปรีบไปด่านต่อไปโอ้ยโอ้ย
โอ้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 ไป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 
ไป
มาเร็วมาเร็วน้องเอ้ย
แล้วด่านนี้มันเล่นยังไงอีกเนี่ยพี่พี่รู้ป่าวว่าแบบเราเล่นมาเนี่ยเรายังไม่ใช้เป็นทองสักลูกเลยผมยังไม่ใช้สักลูกเลย
<laughs> พี่กินไปสองลูกแล้ว
โอ้พี่เหลือลูกเดียวแล้วเหรอ
<laughs> ใช่พี่เหลือลูกเดียว
โอ้โอเคด่านนี้เหมือนจะต้องปากัวหรือเปล่าเนี่ยลักษณะด่านอย่างเงี้ยพี่คิดว่าไง
ปลากลัวอีกแล้วเหรอพี่ว่าน่าจะใช่นะ
โอเคนะเราเริ่มปากัวกันอึ๊บอึ๊บโอเค
ฮึบอ่า easy น้อง easy
อ่านี่ไงประตู
easy easy แล้วเราเราต้องไปเอากล่องนู้นก่อน
เอ้าเปิดไม่ได้แฮะ อ๋อต้องไปเอากล่องเหรอโอเคเราลงมาตรงนี้แล้วเราก็ปึ๊บอ่ะนี่ไงได้แล้ว
อ๋อ โอเค
เราก็กระโดดกลับ
แล้วเราจะขึ้นไปตรงนี้ยังไงอ่ะ
ฮึบโอ้ ย นี่ไงอึ๊บอ่า
อ้าโอ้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 
โอ้ย
กรีดกรีดไว้ก่อนยังไม่ตกแต่กรีดไว้ก่อนโอเคไป
โอเค อ่านี่แล้วก็ด่านนี้ทำอะไรอีกเนี่ย
ด่านนี้อะไรเนี่ย
หาปุ่มเหรอ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ
มันต้องเช็คต้นทุกต้นไม้นะพี่ต้องเช็คต้นทุกต้นไม้ดี
เออแล้วเราจะเช็คยังไงอะน้อง
ๆมันก็น่าจะต้องมีสักอันแหละนะผมว่า
ไหนดูซิ
ผมว่าปุ่มมันน่าจะอยู่ตามต้นไม้ถ้าตามแบบหาปุ่มทั่วไป
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแต่มันจะไปอยู่ต้นไหนได้ล่ะ
<laughs> นั่นดิต้นนี้หรือเปล่าเนี่ยตั้งตรงกลางโดดๆเลย
เออลองลองมันจะไปอยู่ในใบไม้ได้ไงล่ะน้อง
นั่นดิพี่ได้ไงวะ
อยู่ไหนเนี่ย
มันจะอยู่ตรงไหนของโลก
อยู่บนพื้นหรือเปล่า
บนพื้นเหรอ
ก็ไม่น่ามีนะ
ไม่มีแฮะนั้นเราก็อืมอ๋อนี่ไงปุ่มพี่เจอปุ่มแล้ว
ไหน
นี่นี่นี่โอ้โหปุ่มดำมันเดียวเลย
โอ้โหดำปีเลยใครจะไปเห็นเนี่ย
ไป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 กดไปเลย
กด
ที่ไหนอีกเนี่ยแล้วทำไมกลายเป็นสายรุ้งอ่ะ
น้องมันเป็นเหมือนด่าน dropper เลยนะด่านในตำนานน่ะ
เฮ้ยทาน dropper เหรออุ้ย
ไหนลงไปดิ
แล้ว เฮ้ยพี่เดียวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแล้วผมแต่ผมไม่ตาย
<laughs> เฮ้ยอ้าว ทำไมไม่ตายอ่ะ
อ่าแล้วผมต้องทำไงต่ออ่ะ
แล้วก็พี่ลงไปด้วยไม่ตายใช่ไหมฮึบ
อ้าว
ไม่ตาย
อ่าเราก็ต้องโดดน้ำตรงนี้หรือเปล่าอ่าเย่แล้วเราต้องทำไง
เอ้ยโอเคเราลงอ้าวอ้าวเราเราอยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหนอีกวะเนี่ยพี่แล้วอันนี้ด่านนี้พวกนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โบ๊ทเลส
โบ๊ทเลสอันนี้อะไรอ่ะ
หรือว่า
เราต้องแข่งขันกันหรือเปล่า
ด่านแรกคือการแข่งเรือเหรอพี่เดียวแล้วเรือเราอย่างใหญ่เลยพี่ดูดิ
เรือเราอันเบอเริ่มเลยอ่ะ
โเออแล้วเราจะไอ้นี้ยังไงเนี่ย
โอ้โหไปเร็วมาก
เราต้องแข่งกันเหรออุ้ยพี่เดว
เร็วเร็วมาก
พี่เดวอย่าเบียดผมอย่าเบียดผม
<laughs> ไปดีกว่า
เราต้องแข่งกันแล้วเราต้องแข่งกันแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยพี่เดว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 
โว้ยโว้ยโว้ย พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เฮ้ยเราก่อนเราก่อนไม่มันจะต้องชนะในเกมนี้
พี่ไปรอพี่ไปรอโอ้ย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 เรือมันบังคับยากจังเลยเนี่ย
เรือเรือผมติด เอ้ยไม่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 
พี่พี่ชนะแล้วพี่ชนะแล้ววู้ฮู
เรือ เรือเลยไม่โอ้ยด่าแล้วผมแพ้พี่ไปหรอโอ้
้ อ่า อ่าอะไรเนี่ยขุดดินเหรอขุดอะไร
อย่าบอกนะว่าเราต้องแข่งกันที่จะขุดแล้วก็ต่อไปพี่เดียวจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
มาดิ
ผมไม่แพ้พี่หรอกนะ
อ่ะ
<laughs> พี่เดียวผมยืนจุดสูงกว่า
อยู่สูงกว่าแล้วไงเดี๋ยวพี่ขุดเองเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ปลาใส่ปลาใส่นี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 ่อุ้ยอุ้ยโอ้พี่เดียวเล่นอย่างนี้
ลงมาดิลงมาดิกล้าก็ลงมา กล้าก็ลงมากล้าก็ลงมา
เฮ้ย กล้าอยู่แล้วพี่ ผมแค่รอพี่เนี่ยรอจังหวะตกไปเฉยๆแล้วหากล่ะ
กล้าก็ลงมากล้าก็ลงมากล้าก็ลงมา
จะขุดไปไหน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 
กล้าก็ลงมา
เอฟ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 ผมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าหรืออยู่ตรงไหนดีนะ <laughs>
เฮ้ยมึง
แย่แล้วแย่แล้ว
อะไรอ่ะ
ผมก็เป็นคนที่ชนะพี่แล้วก็ด่านนี้อย่าบอกนะว่า
โอ้โหแล้วของเต็มตัวพี่เลยพี่ขอโยนทิ้งก่อน
หรือว่าเราจะต้องแข่งกัน พี วี พี เหรอในด่านนี้แล้วก็เป็นศึกว่าใครจะชนะโอ้พี่หรือว่าเราจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เราจะได้ หนึ่งพัน บาท
หา
เราต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งคนเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่เดวผมไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะแต่ผมก็หิวเงินเหมือนกันนะพี่
<laughs> แกคิดว่าแกจะชนะได้อย่างนั้นเหรอ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเอ้ย
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดอะไรเปิดอะไรเปิดอะไร
พี่เดวจะเอาอย่างนี้เหรอจะเอาอย่างนี้เหรอ
มาดิมาดิมาดิ ฮึบฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
อึ๊บ
ฮึบฮึบฮึบ
อึ๊บ โอ้ยพี่เรียกผมไม่ลดเลยว่ะ
เลือดพี่เลือดพี่ก็ไม่ลดไอ้เฮียนี่มาจากไหนเนี่ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ยุ่งอย่ามายุ่ง
อึ๊บอึ๊บ
ฮึบ ฮึบพี่พี่ติดเลือดดำน้องพี่ติดเลือดดำ
อึ๊บ อ่าพี่เสียเปรียบแล้วพี่เสียเปรียบแล้ว
แล้วทำไมมันมันตีแต่กูเนี่ย
ผมรู้นะว่าผมจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ยังไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
จัดการเลยลูกสมุนพี่จัดการมันเลยโอ๊ยโอ๊ยจัดการเลย
โดนลูกสมุนตัวเองจัดการเหรอจ๊ะ อืม อืม
ผมได้เปรียบพี่ว่าผมมีแอปเปิลทองทั้งสองลูก
พี่ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้พี่พี่หมดแล้ว
ผมได้เปรียบยังไงล่ะ
น้องๆพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตายแล้ว
ตายเลยตายแล้วผมจะต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เข้า
ฮู
เข้ามาเล้ย
แววแววแวว
<laughs>
อืมไอ้นี่ก็ยิงยังเลยเนี่ย
เราว่าผมจะต้องชนะในหนึ่งพันบาทนี้
ฮู้แววแววแวว
<laughs> คาวบอยเหรอคาวบอยเหรอ
โอ้ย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 ตีตีเข้ามุมทำไมอืมไปเลยไปอยู่ไปอยู่กับมัน
เจปเปอร์
ตูม
อ่าพี่โดนตี
โอ้ยโอ้ยพี่ตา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 ย
ผมผมจะต้องชนะผมจะต้องชนะ
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เงินต้องเป็นของผมเงินต้องเป็นของผม
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว วู้
นี่จากยิปเปอร์จัดการมันระเบิดมัน
creeper ไป creeper Creeper ไป creeper ไป
อย่าผลักไว้ผมดิ
เออ
ไม่สะทกสถานผมเลยเว้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเลือดพี่ไม่เหลือแล้ว
ผมจะต้องชนะพี่
โอ้ยเอา
พี่ไม่เป็นไรพี่เดียวพี่เดียวบ้าไปแล้วทุกคนพี่เดียวอ่า และในคลิปนี้ผมก็เป็นผู้ชนะส่วนพี่เทลก็กลายเป็น
อะไรอ่ะ
ไอ้ขี้แพ้ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าไอ้ขี้แพ้แล้วอย่าลืมกดไลค์มากันด้วยนะแล้วเราก็ไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าแล้วผมมีอะไรจะบอกฝากบอกกันดูไหมพี่เดลไอ้ขี้แพ้
อย่าขี้โกงนะครับคุณโช
<laughs> ผมเป็นผู้ชนะผมไม่ได้ขี้โกงด้วยซ้ำอ่ะผมสู้ด้วยฝีมือตัวเองพี่
แฮชแท็กไมเนอร์คุงขี้โกง
ไม่เคยขี้โกงครับผมนั้นเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย